อยากเข้าม.1 ม.4 โรงเรียนสายปัญญารังสิตต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ เปิดรับสมัครช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ เปิดรับสมัครช่วงปลายเดือนมีนาคม
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ มีการสอบช่วงต้นเดือนมีนาคม ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ มีการสอบช่วงปลายเดือนมีนาคม
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ ประกาศผลสอบช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนมีนาคม ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ ประกาศผลสอบช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายน
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 หลักๆจะสอบวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมม.ต้น ห้องเรียนปกติ 3,400 บาท ห้องเรียน GSMP 12,100 บาท ค่าเทอมม.ปลาย ห้องเรียนปกติ 3,400 บาท ห้องเรียน GSMP 12,300 บาท สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนสายปัญญารังสิต ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม.1 และม.4 เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว @จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ